สวัสดีครับเทนโนวิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยและความมั่นใจในตัวเองของผู้หญิงมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าสีของน้องสาวมีผลต่ออารมณ์ไหมนะฮะอารมณ์ในที่นี้คืออารมณ์ทางเพศของผู้ชายหรือความต้องการของผู้ชายที่เวลาเขาเปิดปุ๊บ เปิดหีบเปิดห่อแพ็กเกจของขวัญขึ้นมาปุ๊บเจอน้องสาวของคุณแล้วมันจะกระตุ้นเร้าใจมากน้อยยังไงนะฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงหลายคนมีความกังวลโดยเฉพาะคนที่แบบอาจจะตัวขาวผิวขาวแต่ ผิวสีนะฮะสีผิวบริเวณน้องสาวมีความคล้ำออกไปทางสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำหลายๆคนก็เลยกังวลใจว่าเอ๊ะผู้ชายทุกคนเนี่ยหรือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบผู้หญิงที่มีน้องสาว สีชมพูหรือเปล่าเหมือนในหนังฝรั่งหรือเหมือนในหนัง AV พวกญี่ปุ่นเกาหลีที่แบบน้องของเขาแบบเป็นสีชมพูละเลื่อสวยงามอะไรเงี้ยนะฮะถ้าถามผมนะจากประสบการณ์ชีวิตผมแล้วก็จากการที่ผมพูดคุยกับเพื่อนผู้ชายมาเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายไทย ส่วนใหญ่นะฮะอาจจะไม่ถึง 50% หรืออาจจะแบบว่า น้อยกว่านั้นนะครับแต่หลายๆคนก็จะชอบลักษณะที่มีสีอ่อนเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันทำให้ดูน่ารักดูน่าสัมผัสดูน่าเข้าหานะครับด้วยสีสันที่มันชวนดึงดูดสายตาแต่ผมจะบอกเลยนะมันไม่จำเป็นเสมอไปผู้ชายที่เขาไม่สนใจว่ามันจะต้องสีชมพูก็มีเยอะบางคนที่ชอบสีคล้ำๆก็มีนะฮะเรื่องสีผิวเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอกจริงๆนะไม่ได้ว่าพูดเพื่อเอาใจหรืออะไรนะแต่ผมอยากจะบอกให้ผู้หญิงทุกคนเลยเนี่ยมีกำลังใจแล้วมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีมันไม่จำเป็นว่าทุกคนผู้ชายทุกคนหรือผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงที่มี ผิวขาวหรือผิวเกาหลีหรือผิวญี่ปุ่นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงผิวแทนก็มีชอบผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งก็มีหรือชอบผู้หญิงผิวสีเป็นนิโกรก็มีเยอะแยะ นะฮะมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนหรือบางทีเนี่ยเราคบกับคนคนนี้จีบกันรักกันชอบกันเคมีตรงกันกลิ่นตัวเข้ากันได้น้ำเสียงฟังแล้วลื่นหูสัมผัสถูกตัว spark ไฟช็อตนะฮะเกิดอารมณ์ทางเพศพอเปิดไปไม่สนใจแล้วล่ะถึงตอนนั้นน่ะไม่ว่าน้องสาวจะสีอะไรหน้าตาเป็นยังไงคือมันรักไปแล้วมันชอบไปแล้วกลิ่นมันเข้ากันได้แล้วนะฮะพอเปิด ขึ้นมาถึงส่วนสงวนสุดท้ายปุ๊บเจอหน้าตายังไงเราก็รักไปแล้วเราอยากได้แล้วเราอยากมีเพศสัมพันธ์เราอยากมีอะไรด้วยแล้วนะฮะดังนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสาวๆอย่าไปกังวลล่วงหน้าไม่ต้องไปขาดความมั่นใจในตัวเองว่าน้องสาวสีไม่สวยน้องสาวดำคล้ำน้องสาวสีน้ำตาลเข้มแล้วผู้ชายจะไม่รักจะไม่ชอบมันไม่เกี่ยวถ้าเขารักคุณเคมีทางเพศตรงกัน เรื่องอื่นๆมันเข้ากันได้เดี๋ยวพอถึงเวลาพอมีอารมณ์ทางเพศต่อกัน make love กันบางคนเขาไม่ดูด้วยซ้ำ เขาก็จัดการไปเลยนะฮะดังนั้นอย่าไปกังวลไปเกินกว่าเหตุหรือกังวลไปก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับแต่จะบอกเลยนะว่าถ้าสมมติใครที่ไม่อยากให้มันดำเพราะว่าตัวเองไม่ชอบที่มันดำหรือไม่ชอบที่มันคล้ำเนี่ยสมัยนี้มันก็มีวิธีการรักษาหรือวิธีการทำให้มันดูดีขึ้นได้หลายวิธีง่ายๆนะครับก็คือที่ผมเห็นผู้หญิงเขาคุยกันในกลุ่ม Secret Room Plus นะฮะก็คือไปทำเลเซอร์นะฮะมีทั้งการทำเลเซอร์การผ่าตัดตกแต่งนะครับตามพวกสถาบันเสริมความงามศัลยกรรมเนี่ยมีเยอะแยะก็ศึกษาดูเปิด Google ดูหลายๆที่ที่ไหนคนรีวิวเยอะๆแล้วก็กระแสดีรีวิวดีดูน่าเชื่อถือคุณหมอจริงๆเป็นหมอจริงๆมีใบแพทย์ แล้วก็มีประสบการณ์นะฮะคุณก็ต้องไปศึกษาดูแล้วก็ไปทำนะฮะหรือถ้าใครอยากจะไปปรึกษาเพื่อนๆสาวๆที่เขามีประสบการณ์การทำเรื่องพวกนี้มาแล้วก็เข้าไปถามได้ในกลุ่มที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับเป็นกลุ่มปิดที่รับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นอายุ 20 ปีขึ้นไปสนใจดูอันนี้จบทักผมมาที่ LINE @trainervic ที่มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะรับเข้ากลุ่มแต่มีค่าเข้ากลุ่มนิดหน่อยไม่เยอะนะฮะเข้าไปคุณก็ไปตั้งกระทู้ถามสาวๆในกลุ่มได้เพราะผมเคยไปอ่านเจอว่ามีสาวๆกลุ่มนึงเขาเคยไปทำพวกนี้ทำสีผ่าตัดตกแต่งแล้วก็เกิดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดูดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันไม่เสมอไปว่าผู้ชายจะชอบว่าจะต้องขาวอมชมพูหรือเป็นสีชมพูนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับสาวๆที่สีไม่ได้ดำคล้ำมาตั้งแต่เกิดแล้วเพิ่งจะมาคล้ำตอนอายุเยอะหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะบางคนกลัวผู้ชายจะคิดว่าผ่านงานมาเยอะหรืออะไรเงี้ยนะฮะบางทีมันอาจจะเกิดมาจากการที่คุณใส่กางเกงหรือเสื้อผ้าที่มันรัด เป็นประจำสม่ำเสมอมันก็ทำให้ผิวหนังตรงนั้นน่ะคล้ำได้ผิวหนังผิวเนื้อผิวหนังบริเวณน้องสาวนะฮะมันก็อ่อนบางเหมือนผิวหน้าเราอย่างเงี้ยนะครับเวลาถ้ามันถูกการเสียดสี กับผ้าที่มีเนื้อหยาบหรือสัมผัสที่หยาบเป็นประจำทุกวันแล้วมันรัดๆฟิตๆทุกวันเนี่ยอย่างเช่นบางคนชอบใส่กางเกงยีนแบบฟิตติ้วอย่างเงี้ยใส่กางเกงยีนฟิตติ้วใส่กางเกงชั้นในหนาๆนะฮะแล้วบางทีมันเสียดสีเนี่ยใส่กางเกงฟิตทุกวัน1สัปดาห์มี7วันใส่กางเกงยีนฟิตติ้ว7วันเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพอมันเสียดสีทุกวันเนี่ยผิวเราอย่าลืมนะผิวเราเวลามันโดนเสียดสีกับอะไรที่ซ้ำๆตรงจุดเดิมเนี่ยบางทีมันก็เข้มขึ้นคล้ำขึ้นเพราะไอ้เมลานินที่มันผลิตเม็ดสีผิวเนี่ยมันถูกกระตุ้นสัมผัสถูๆถูๆไถๆถูๆไถๆอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้เกิดสีที่เปลี่ยนไปได้อย่างบางคนบอกโอ้สาวๆสีชมพูสวยมากเลยทำไมพออายุ 38 39 มันกลายเป็นน้ำตาลเข้มลองดูว่าพฤติกรรมการแต่งตัวของเราเนี่ยบางทีเราใส่ฟิตติ้วหรือรัดติ้วแล้วผ้าหนาๆผ้ายีนผ้าอะไรบ่อยเกินไปมากเกินไปหรือเปล่านะฮะก็ลองเปลี่ยนดูไปใส่กระโปรงบ้างใส่กางเกงในเนื้อผ้าบางเบาซีทูอะไรอย่างนี้บ้างเพื่อมันจะได้ลดการเสียดสีนะฮะเลือกชุดชั้นในที่มันอ่อนโยนกับผิวสัมผัสและเสื้อผ้าภายนอกไม่ต้องรัดติ้วตลอดทุกวันนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวบรรเทาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายผมอยากให้ผู้หญิงทุกคนรักตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ เรื่องที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์จริงๆแล้วมันคือเรื่องของความสะอาดนะฮะคุณดูแลความสะอาดอย่าให้มันมีกลิ่นคาวอย่าให้มันมีกลิ่นเหม็นก็แล้วกันนะฮะผมยาวเกินไปรกรุงรังเกินไปก่อให้เกิดเชื้อหมักหมมสะสมกลิ่นอับนะฮะบางทีก็อาจจะต้องไปเลเซอร์ไปแว็กหรือไปทำให้มันสั้นที่เพื่อที่จะให้มันไม่เกิดความอับและมันดูน่ามองมากขึ้นอันนี้ก็เป็นตัวเสริมที่ทำให้น้องสาวของคุณสวยขึ้นสวยให้ทันหน้าตาของเจ้าของนะฮะอันนี้มันอยู่ที่การดูแลรักษาความสะอาดนะฮะเหมือนที่สอนบ่อยๆเวลาล้างก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาน้ำยาหรือต้องฉีดน้ำสวนเข้าไปควักออกมาล้างหรืออะไรเงี้ยนะฮะไม่จำเป็นเลยที่ผมไปศึกษามาให้พวกคุณเนี่ยก็คือแค่ใช้น้ำเปล่าที่สะอาดล้างภายนอกเป็นประจำก็พอแล้วนะฮะไม่ต้องสวนเข้าไปหรือไม่ต้องเอาน้ำยาสอดเข้าไปอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เคมีภายในน้องสาวเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาที่บางทีบางคนอาจจะแพ้หรือบางคนอาจจะเกิดระคายเคืองแล้วมันทำให้เกิดการขับของตกขาวออกมามากกว่าปกติหรือผิดปกติทำให้เกิดกลิ่นมากกว่าเดิมก็ได้นะฮะอาหารการกินก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เกิดกลิ่นที่ดีอย่างเช่นกินผลไม้กลิ่นหอมทุกวันนะฮะอันนี้สอนบ่อยๆนะฮะแอปเปิลแตงโมสตรอเบอรี่กีวีสับปะรดนะฮะพวกเนี้ยผลไม้มีกลิ่นหอมเนี่ยมันจะทำให้น้องสาวของคุณเนี่ยลดกลิ่นความเหม็นคาวหรือกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาลงด้วยนะครับแล้วก็งดบริโภคหรือบริโภคอาหารที่มีกลิ่นคาวให้น้อยลงนะฮะปลาลงปลาร้าของหมักดองนะครับแล้วก็ไอ้พวกน้ำตาลหวานๆก็มีผลให้น้องสาวมีกลิ่นได้เหมือนกันก็ต้องทานให้น้อยลงบางคนติดชานมไข่มุกกินทุกวันเลยลดลงหน่อยนึงมันจะได้ไม่เกิดปฏิกิริยาข้างล่างให้มันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะฮะเรื่องกลิ่นสุขอนามัยความสะอาดสำคัญมากกว่าหน้าตาด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะบางทีจะสีคล้ำสีอ่อนสีอะไรไม่สำคัญแต่เปิดมาปุ๊บกลิ่นดีเชิญชวนนะฮะสะอาดถูกหลักอนามัยมันก็เหมาะกับการที่ผู้ชายจะอยากรับประทานนะฮะอ่ะใครมีคำถามถามเพิ่มเติมได้ก็ทักมาที่ LINE @trainervic ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือใครอย่างที่บอกอยากจะเข้าไปถามในกลุ่มสาวๆกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะฮะก็สามารถทักมาถามผมที่ LINE แอดนี้ได้เช่นกัน @trainervic ลงไปที่คอมเมนต์ล่างก็ได้จะมีลิงก์อยู่นะฮะลิงก์แรกของคอมเมนต์แรกด้านล่างเนี่ยนะฮะจะมีลิงก์อยู่ให้ทักเข้ามาคุยกับผมได้สอบถามขอเข้ากลุ่มได้มีค่าเข้าเล็กน้อยนะฮะหรือใครอยากจะเรียนรู้แบบละเอียดถึงเรื่องสรีระผู้หญิงการดูแลตนเองการกระตุ้นอารมณ์เนี่ยนะฮะมีสอนอยู่เหมือนกันในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เหมือนสุขศึกษาพื้นฐานเลยเพศศึกษาพื้นฐานที่ให้ผู้หญิงได้เรียนรู้ว่าตัวเองมีอะไรในร่างกายบ้างจะทำยังไงให้เกิดอารมณ์หรือผู้ชายมีอะไรบ้างสร้างสถานการณ์บทรักนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่ดีครอบครัวที่มีความสุขการดูแลครอบครัวชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาเรียนรู้ได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible เป็นคอร์สพื้นฐานที่ผู้หญิงที่ประสบการณ์น้อยแล้วอยากมีความรู้ควรจะเรียนนะครับสนใจก็ทักมาที่ LINE @trainervic ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ